สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ยายเอ๋กำลังเสียนปั้นรูปคนจ้า พอดีว่ามืออื่นเนาะพี่น้องอยู่อั่นบ้านพ่อยายเอ๋นะจ้ะเขาเจ้าสิเอาบุญเบิกบ้านพี่น้อง บัดนี้บุญเบิกบ้านเขาเจ้าสิให้ปั้นรูปคนรูปงัวรูปควายแหมพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮือนเฮามีจักคนก็สิปั้นปั้นจำนวนตามตามนั้นนะจ้ะหรือว่าเฮือนใดมีงัวมีควายเขาเจ้าก็สิปั้นตามนั้นบัดนี้อั่นน้องสาวยายเอ๋โทรมาว่าให้ยายเอ๋น่ะปั้น ปั้นคนให้แน่พะนะเพราะว่าอยู่เฮือนพ่อยายเอ๋น่ะมีสี่คนเนาะมีพ่อยายเอ๋มีน้องสาวแล้วก็มีหลานสองคนเป็นสี่บัดนี้ยายเอ๋ไปซื้อดินน้ำมันมาพี่น้อง ซื้อมาสองห่อห่อน้อยๆ ห่อละหกบาทสิบสองบาทยายเอ๋เลยลองเอามาปั้น <laughs> พี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่แล้วปั้นนี่นี่ <laughs> พ่อใหญ่แล้วก็ปั้นมีฝีมือเด้อพี่น้องเบิ่ง อัน มือว่าแม่นไม้พายเบิ่ง แต่ว่ายายเอ๋ก็สิเอาเลยล่ะ บัดนี้อันอันนี้ยายเอ๋ปั้น ยายเอ๋ปั้นน้อยๆ <laughs> มันคือการ์ตูนจ้ะพี่น้อง ปั้นยังไงก็ได้ดอกเนาะ บ้านของพี่น้องอันคือบ้านยายเอ๋บ่จ้ะ คันเอาบุญเบิกบ้านแม่พี่น้องเขาเจ้าสิปั้นงัวปั้นควายสมัยอันเป็นเด็กน้อยนั่นเฮาสิเอาดินเหนียว เฮาสิเอาดินเหนียวมาปั้นพี่น้องแต่ว่าอัน ดินเหนียวเดี๋ยวนี้หายากแล้วจ้ะ ก็เลยเอาดินน้ำมันปั้นแทน เบิ่งคนยายเอ๋ <laughs> พี่น้อง ก็แม่นคนบ่ล่ะ <laughs> จังซี่ก็เอาโลดเนาะจ้ะ ใครก็อันนี้เฮ็ดบ่เป็นแหม เออ ยายเอ๋ก็บ่ได้เฮ็ดมาโดนหลายปีแล้วเด้ บ้านหมู่พี่น้องคือกันกับบ้านยายเอ๋บ่จ้ะ นี่ล่ะอันยามเฮาสิอันลงไร่ลงนาแล้วจ้ะพี่น้องส่วนมากเขาเจ้าสิเอาบุญเบิกบ้านเขาเจ้าสิเอาอันให้มันตรงกับวันพุธ จ้ะ เขาเจ้าก็สิมียามมื้อเช้าก็สิตักบาตรตักหยัง จังซี่ก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คนพ่อใหญ่ อัน เฮือนพ่อยายเอ๋บ่มีงัวมีควายดอกพี่น้องก็เลยได้ปั้นตะคนจ้ะมีสี่คนมีพ่อยายเอ๋มีน้องสาวมีหลาน ก็เป็นสี่คนเนาะจ้ะสี่คนก็สิปั้นสี่อันนี่ล่ะพี่น้อง ปั้นได้บ่ได้คือบ่คือก็เอาโลดอืมนี่ ว่ามันเต่า <laughs> เอา เดี๋ยวอันนี้ก็สิเฮ็ดแขนลงมาอีกก่อน อืม มันก็เป็นนั่นประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ใดเนาะพี่น้อง แต่น้อยๆเขาเจ้าสิเอาดินเหนียวปั้นตั่ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดินเหนียวก็หายากแล้วจ้ะ สี่อันสี่คน อันนี้ อันนี้พ่อใหญ่เป็นคนปั้นจ้ะพี่น้องเบิ่งเลาปั้นเลาก็ปั้นคืออยู่ดิ เลาก็ปั้นงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าเลาปั้นตัวใหญ่โพด จ้ะบ่เป็นหยังดอก ปั้นจั่งใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ได้แล้วจ้ะพี่น้องครบแล้ว ครบสี่อันแล้ว ครบสี่คนแล้วจ้ะ
Shakhawat Hossain বিদ্যুৎ, উনি কি আছেন?
นี่จ้ะพี่น้อง ครบสี่ละ ครบสี่คนแล้ว บัดนี้ยายเอ๋ก็สิอั่น เตรียมมาไปไว้ให้น้องจ้ะ เพราะว่าน้องสาวยายเอ๋อั่นโทรมาบอกว่าให้เฮ็ดไว้ให้แหน่ มื้ออื่นเขาเจ้าสิเอาบุญเบิกบ้านจ้ะ ยายเอ๋ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบัดนี้ยายเอ๋สิเอาไปส่งน้องจ้ะพี่น้อง
না না স্যার,
เอาใส่อั่นถุงพลาสติกไว้ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ปั้นนั่นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า